สวัสดีครับพบกับพี่แม็กซ์และรายการคิดคณิต รายการที่จะพาน้องๆไปสนุกเล่นสนุกคิดกับคณิตศาสตร์ที่น้องๆสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่พี่แม็กซ์จะมีน้องๆอีก2ท่านมาร่วมสนุกร่วมกันในรายการด้วยว่าแล้วไปพบกับน้องกันเลยดีกว่ากับช่วงของคณิตชวนคิด
หลายครั้งที่เมื่อเราพบโจทย์การหาร แล้วเราต้องการทราบว่าจำนวนนั้นเมื่อถูกหารด้วยจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง จะได้คำตอบลงตัวหรือไม่ ในกรณีที่จำนวนนั้นเป็นจำนวนที่มีค่าไม่มาก ก็อาจสามารถใช้วิธีตั้งหารทั่วไปได้ครับ แต่ถ้าจำนวนนั้นมีปริมาณมากการตั้งหารอาจใช้เวลานาน วันนี้ครูพี่แม็กมีเทคนิคการตรวจสอบว่าจำนวนจำนวนหนึ่งนั้น สามารถหารด้วย 2 หรือ 4 หรือ 8 ได้ลงตัวหรือไม่ ที่มองปุ๊บก็รู้ได้ทันที
สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้อมเกล้าสุรักษ์สิงห์ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โรงเรียนวัดเขาวัง จังหวัดราชบุรีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรพิสิทธิ์วีรศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อลักกี้ อายุ 11 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช นครอุทิศ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
วันนี้นะครับพี่แม็กเนี่ยอยู่ในร้านไอศครีมนะเพราะว่าพี่แม็กเนี่ยมีปัญหาที่ทุกๆคนมักจะเจอกันเสมอเลยคือเวลาที่เราไปทานไอศครีมหรือว่าไปทานอาหารร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยพอราคาค่าอาหาร ปรากฏขึ้นมาเราก็มักจะคิดว่าเอ๊ะราคานี้เนี่ยเราจะแบ่งจ่ายกันทุกๆคนได้พอดีหรือเปล่าถูกไหมครับโดยปกตินะครับเราก็ใช้วิธีการตั้งหารถูกไหมอยากจะทราบว่าปริมาณหนึ่งหารด้วยปริมาณอีกปริมาณหนึ่งได้ลงตัวหรือไม่ถ้ามันเป็นเลขที่มีปริมาณไม่มากนักเราก็ตั้งหารได้อย่างรวดเร็วถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวเลขที่มีปริมาณเยอะๆปริมาณมากๆเลยนะครับเราจะสามารถตั้งหารเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับยกตัวอย่างสถานการณ์อย่างเช่นว่าถ้ามีเพื่อนในห้องอยู่รวมทั้งหมด34คนอยากจะแบ่งกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันกลุ่มละ2คนคุณครูก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจะแบ่งได้พอดีไหมอย่างนี้เนี่ยปกติเราก็ต้องมาลองตั้งหารถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็คือเอา34เป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วย2เลยจะหารยาวหารสั้นก็แล้วแต่สะดวกนะครับสมมุติว่าพี่แม็กใช้วิธีการหารยาวเนาะก็เอา3ไปหารด้วย2ก่อนหารได้กี่ครั้งครับ
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
หารได้1ครั้งนะครับ2หาร3ได้1ครั้งเนาะ2คูณ1ได้2ก็เอา3ลบ2กันเหลือเศษ1ถูกไหมครับดึงเลข4ลงมาแล้วเอา2ไปหาร14อีกทีหนึ่งได้7ครั้งเนาะ7คูณ2ได้14นะครับเอามาลบกันเหลือเศษเท่าไหร่ครับ
ศูนย์ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเศษเป็น0แสดงว่านักเรียน34คนสามารถแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ2คนเท่าๆกันเนี่ยได้พอดีไหมครับ
พอดีค่ะ
พอดี
พอดีถูกต้องนะครับการที่เราต้องมาตั้งหารตัวเลขตัวเลขหนึ่งด้วยอีกตัวเลขตัวเลขหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลามากนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตัวเลขมันเยอะมากเช่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยน้องจะเห็นว่าโอ้โห นานไหมอะน้องๆ
นานแน่นอนค่ะ
นาน
วันนี้นะครับพี่แม็กมีเทคนิคที่จะช่วยให้น้องๆสามารถตรวจสอบได้ว่าปริมาณหนึ่งจะหารด้วย2หารด้วย4หรือหารด้วย8ได้ลงตัวหรือไม่อย่างรวดเร็ว หลักการนะครับแทนที่จะดูตัวเลขทั้งหมดนะเราจะดูแค่หลักท้ายๆเท่านั้นเองก็ตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าเราอยากตรวจสอบว่าตัวเลขตัวเลขหนึ่งหารด้วย2ลงตัวหรือเปล่าแทนที่จะดูตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับเราดูแค่เลขหลักสุดท้ายหลักเดียวอย่างนี้ หลักเดียวหลักสุดท้ายคือหลักอะไรครับน้อง
หลักหน่วยค่ะ
หลักหน่วย
สมมติว่าแม็กมีตัวเลข 2,286 นะครับอยากจะตรวจสอบว่าตัวเลขนี้เนี่ยหารด้วย2ลงตัวหรือเปล่าเราดูแค่หลักสุดท้ายหลักเดียวกัจจังหลักสุดท้ายคือเลขอะไรครับ
เลขหกค่ะ
เลข6ถูกไหมครับลัคกี้เลข6มันหารด้วย2ลงตัวไหมครับ
ลงตัวครับ
ถ้าอย่างนั้นนะมั่นใจได้เลย 2,286 เนี่ยหารด้วย2ลงตัวไหมครับ
ลงตัวค่ะ
ลงตัวครับ
ลงตัวแน่นอนนะเร็วไหมเร็วไหม
เร็วมากเลยค่ะ
เร็วครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาลองเทสซิตัวเลขถัดไปนะครับก็คือตัวเลขนี้ครับ
ลงตัวครับ
หูยเร็วมากเลยเร็วสุดๆเลยนะครับทำไมถึงลงตัวครับ
ดูเลขสุดท้ายคือเลขสี่หรือว่าเป็นเลขคู่ก็ได้
หาลงตัวเนาะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับอยากจะรู้ว่าเลขนี้ครับ 26,757 หารด้วย2ลงตัวไหมครับกระจัง
ไม่ลงตัวค่ะ
โอ้โหเร็วสุดๆเลยนะครับกระจังดูยังไงอะครับ
เจ็ดมันหารสองไม่ลงตัวค่ะมันจะเหลือเศษหนึ่งค่ะ
ไปดูเลขหลักสุดท้ายซึ่งเป็นเลข7ถูกไหมครับคราวนี้เปลี่ยนบ้างเราไม่ได้หารแค่2แล้วแต่อยากรู้ว่าจำนวนนั้นเนี่ยสามารถนำไปหารด้วย4ได้ลงตัวหรือไม่นะครับหลักการของการตรวจสอบว่าหารด้วย4ได้ลงตัวหรือไม่ก็ดูหลักท้ายๆเหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่ดูแค่หลักเดียวแต่เราจะดูเลขถึง2หลักนั่นเองซึ่งเลข2หลักสุดท้ายคือหลักอะไรครับ
10กับหลักหน่วยครับ
สิบกับหลักหน่วยค่ะ
เราดูเลขหลัก 10 กับหลักหน่วยนะครับว่าเลข 2 หลักสุดท้ายเนี่ยมันสามารถหารด้วย 4 ได้ลงตัวหรือไม่ ถ้าเกิดว่ามันหารด้วย 4 ได้ลงตัว ก็แสดงว่าตัวเลขทั้งจำนวนเลยนะ สามารถหารด้วย 4 ได้ลงตัวเช่นเดียวกันสมมติว่าพี่แม็กเนี่ยมีตัวเลขที่ต้องการจะตรวจสอบก็คือ 2,892 นะ อยากรู้ว่าหารด้วย 4 ได้ลงตัวหรือไม่
ลงตัวครับ
ลงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นในเมื่อ 92 หารด้วย 4 ลงตัว แสดงว่าตัวเลข 2,892 เนี่ยก็จะหารด้วย 4 ได้ลงตัวนั่นเอง คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะตรวจสอบว่าตัวเลขนั้นๆเนี่ยหารด้วย 8 ลงตัวไหม เราก็ใช้หลักการคล้ายๆกันครับ หารด้วย 8 ก็จะดูเลข 3 หลักสุดท้ายนั่นเองนะครับ ถ้าหารลงตัวตัวเลขทั้งจำนวนเลยนะครับ ก็จะสามารถหารด้วย 8 ลงตัวด้วยนะ มาดูตัวอย่างดีกว่าครับ สมมุติว่าพี่แม็กมีตัวเลขตัวแรกนะครับ ก็คือ 2,488 นะครับ 488 หารด้วย 8 ลงตัวไหมครับ
ลงค่ะ
ลงตัวครับ
ลงตัวเนาะ ลงตัวได้เท่าไหร่คิดได้ไหม
61
ถ้าอย่างนั้นในเมื่อ 488 หารด้วย 8 ลงตัว แสดงว่าจำนวนทั้งหมดเลยคือ 2,488 ก็หารด้วย 8 ลงตัวด้วยนะ เอ๊ะอ๋อครับ
อ๋อค่ะ
ออกค่ะ
เดี๋ยวลองดูตัวอย่างที่นำไปใช้กันบ้างว่าเราสามารถนำไปใช้อย่างไรได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่านะครับพี่แม็กเนี่ยไปทานอาหารกับเพื่อนๆ แต่ว่าไปกินกัน 8 คนครับน้องๆ อยากรู้ว่าจะแบ่งจ่ายคนละเท่าๆกันได้พอดีหรือไม่ครับ
ไม่พอดี 692 หาร 8 ไม่ลงตัว
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าค่าอาหาร 1,692 บาทเนี่ยจะไม่สามารถแบ่งชำระ 8 คนคนละเท่าเท่ากันได้นะครับ แสดงว่าอาจต้องมีบางคนจ่ายเยอะบางคนจ่ายน้อยหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะครับ ลองดูสถานการณ์ถัดไปสมมุติว่านะครับพี่แม็กเนี่ยผลิตเสื้อ แล้วมันมีเสื้อรุ่นเก่า 263,796 ตัวครับโหตัวเลขเยอะมากเลยอ่ะแม็กก็เลยอยากจัดโปรโมชั่นนะนำไปขายเป็นแพ็คขายทีแบบแพ็คละ 4 ตัวไปเลย สามารถจัดได้พอดีหรือเปล่า ตรวจสอบไงครับน้องๆ
เอาเลขสองตัวท้ายค่ะ
เลข 2 ตัวท้ายซึ่งคือเลขอะไรครับ
96ค่ะ
96 นะ ตรวจสอบซิน้องๆครับ 96 หารด้วย 4 ได้ลงตัวไหมครับ
ลงตัวค่ะ
ลงค่ะ
ลงตัวเนาะแสดงว่าถ้าเกิดแม็กอยากจะนำเสื้อ 263,796 เนี่ยไปจัดเป็นแพ็คแพ็คละ 4 ตัวสามารถจัดได้พอดีไหมครับ
ได้ครับ
ถูกต้องนะครับสามารถจัดโปรโมชั่นได้พอดีเลยนะครับน้องๆเห็นไหมครับว่าเนี่ยเลขเยอะมากๆเลยเป็นหลักแสนนะ สามารถตรวจสอบได้ด้วยเวลาอันสั้นนิดเดียวเองเจ๋งมากๆเจ๋งไหมครับน้อง
เจ๋งครับ
เก่งค่ะ
เจ๋งสุดๆไปเลยเยี่ยมมากๆนะครับและนี่คือเรื่องราวของคณิตชวนคิดสัปดาห์นี้นะครับน้องๆแต่ว่าความสนุกของเรายังไม่จบเพราะเรามีเกมสนุกๆมาให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันนะครับพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะครับน้องๆทางบ้านครับงั้นเราเข้าสู่ช่วงถัดไปของรายการกันเลยดีกว่ากับช่วงของคณิตชวนสนุก สำหรับช่วงของคณิตชวนสนุกนะครับเรามีเกมให้น้องเลือกทั้งหมด4เกมดังนี้เห็นไหมครับน้องมีเกม24คิดเลขเร็วจับคู่มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับนะครับเราจะมาเลือกกันโดยที่น้องสามารถเลือกคนละเกมนะแต่ว่าเล่นด้วยกันนะครับเราให้น้องกัจจังเลือกก่อนละกันเป็นผู้หญิงนะกัจจังอยากเล่นเกมไหนครับ
คิดเลขเร็วค่ะ
เกมคิดเลขเร็วกับโจทย์การคำนวณ 5 ข้อ แต่ละข้อมีเวลาให้ตอบ 15 วินาที โดยจะตอบกี่ครั้งก็ได้ ผิด 1 ข้อ เสียดาว 1 ดวง ผิดครบ 3 ข้อ เกมจบทันที
ทราบกติกากันแล้วนะครับน้องกัจจังถ้าอย่างนั้นพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
4ข้อแรกเราจะสลับกันเล่นนะเกมนี้น้องกัจจังเลือกจะให้กัจจังเล่นก่อนนะครับสำหรับโจทย์ข้อแรกก็คือ ได้เท่าไหร่ครับจับเวลา
20ค่ะ
20ตอบมาแล้วนะครับถูกต้องโอ้ยเร็วมากๆเลยจับเวลาปุ๊บตอบปั๊บเลยนะครับน้องๆทางบ้านครับคิดทันไหมคิดเร็วเหมือนกัจจังไหมครับนะคิดไม่ทันไม่เป็นไรนะค่อยๆฝึกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อ2กันเลยดีกว่าน้องลักกี้
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาดูโจทย์ข้อที่2กันโจทย์มีว่า76ลบ12บวกด้วย80เท่ากับเท่าไหร่ครับจับเวลาครับ
144ค่ะ
144ถูกต้องโอ้โห เร็วสุดๆอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บตอบปั๊บเลยนะครับเร็วมากๆเลยน้องๆทางบ้านครับใครคิดทันนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับส่วนน้องคนไหนที่คิดไม่ทันนะค่อยๆฝึกไปนะเดี๋ยวเราก็จะคิดทันเองนะครับ เรามาดูโจทย์ข้อที่3เลยดีกว่าพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อม
ถ้าอย่างนั้นไปดูโจทย์กันโจทย์ข้อที่3คือ จับเวลาครับ
28ค่ะ
28 ถูกต้องครับโอ้โห กัจจังข้อนี้มันเริ่มซับซ้อนแล้วอยากให้กัจจังช่วยอธิบายวิธีคิดนิดนึงว่าคิดอย่างไรครับ
ทำเป็นวงเล็บก่อนมันจะได้ 48 ใช่ไหมคะ แล้วบวกจากซ้ายไปขวาก็เอา
ครับ
40 บวกกับ 48 จะได้ 88 ค่ะ
ครับผม
แล้ว นำมาลบกับ 60 จะได้ 28 ค่ะ
ถูกต้องนะครับเก่งมากๆเลยนะครับมาดูโจทย์ข้อที่ 4 กันเลยดีกว่าโจทย์ข้อที่ 4 มีว่า ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่จับเวลาครับ
40 ค่ะ40
40นะครับมาแล้วถูกต้องโอ้ย น้องลักกี้คิดไวขนาดนี้ต้องช่วยบอกแล้วแหละว่าคิดอย่างไรครับ
15คูณ3ได้45แล้วก็ นำ7ลบ12ก่อนได้ลบ5ครับแล้วก็45ลบ5ได้40
ถูกต้องนะครับ เร็วมากๆเลยนะครับน้องทางบ้านคิดเหมือนกันไหมครับได้คำตอบตรงกันหรือเปล่านะครับนะถ้าทำได้เหมือนกันแสดงว่าเยี่ยมเยี่ยมเลยเฉียบมากนะครับข้อสุดท้ายคราวนี้ให้ช่วยกันคิดนะครับให้น้องๆทางบ้านช่วยกันคิดด้วยถ้าพร้อมแล้วนี่คือโจทย์ข้อที่5ครับ จับเวลาครับ
108ค่ะ
108นะครับ
ไวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาดูเทคนิคของน้องลักกี้ดีกว่าว่าคิดอย่างไรครับ
ใช้36แยกเป็น12คูณ3อะครับแล้วก็ใช้สมบัติการแจกแจงจะได้12คูณ12ลบ3จะได้เป็น12คูณ9เท่ากับ108
108 ถูกต้องนะครับน้องๆสุดยอดมากๆเลยแล้วกัจจังคิดเหมือนกันไหมครับทำยังไงเอ่ย
หนูก็คิดวิธีพื้นบ้านค่ะ 12 คูณ 12 มันจะได้ 144อะค่ะ แล้วเอาไปลบกับ 36 ค่ะ
ได้108นั่นเองทั้ง2วิธีถูกทั้งคู่ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับ คณิตศาสตร์หลายๆข้อนะไม่ได้มีวิธีการทำวิธีเดียวนะครับทำวิธีที่แตกต่างกันได้แต่ถูกเหมือนกันเป็นไปได้นะครับเรายังเหลืออีกหนึ่งเกมคราวนี้จะให้น้องลักกี้ได้เลือกบ้างนะครับลักกี้อยากเล่นเกมไหนเอ่ย
เกม24เลย
เราไปดูครับว่าเกม24กติกาคืออะไรครับ
เกม 24 โจทย์จะทำการสุ่มตัวเลข 4 ตัว แล้วให้ทำการบวก ลบ คูณ หรือหารตัวเลขทั้ง 4 ให้ได้คำตอบเท่ากับ 24 โดยมีโจทย์ทั้งหมด 3 ข้อ แต่ละข้อมีเวลา 45 วินาที
น้องลักกี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูโจทย์ข้อแรกกันเลยมาสุ่มตัวเลขกันดีกว่า จับเวลาครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเหรอครับ อ่ะลักกี้ครับลักกี้คิดอย่างไรครับ
เอา9ลบ7ได้2ครับ แล้วก็ 2 บวก
9ลบ7 ได้ 2
แล้วก็คูณ2คูณ6ได้12 12คูณ2ได้24
เก่งมากๆเลย ข้อแรกผ่านไปนะครับถูกต้องเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อที่2กันซึ่งข้อนี้เป็นของน้องกัจจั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 งสู้ไหม
สู้ค่ะ
และนี่คือโจทย์ข้อที่2นะสุ่มตัวเลขเลยครับ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว2 4 7 8จัดเวลาครับ โอ้โหหมดเวลาแล้วครับใกล้ได้ไหมครับน้องกัจจัง
งงอยู่เลยค่ะ
อ๋องงอยู่เลยนะครับงั้นลักกี้คิดได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไหนลักกี้ช่วยแสดงวิธีการทำของลักกี้หน่อยครับว่าคิดอย่างไรครับ
7คูณ4ได้28ครับ
7คูณ4ได้28ครับ
เอาไว้ก่อนแล้วก็เอา8หาร2ครับ
8หารด้วย2ถูกไหมครับได้เท่าไหร่ครับ
ได้4ครับ
ได้4แล้วไงต่อครับ
28ลบ4ได้24
เอา28ลบด้วย4ก็จะได้24ถูกต้องนะครับ แล้วน้องๆทางบ้านล่ะครับสามารถคิดได้เหมือนกันไหมครับว่าใช้วิธีไหนบ้างถึงจะได้เป็น24นะลองดูนะครับเรายังเหลืออีกข้อหนึ่งแต่ข้อนี้จะให้ช่วยกัน มาแล้วครับหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว5 6 2 9นะครับทำอย่างไรให้ได้เป็น24นะครับจับเวลาแล้วนะครับ
ใช้ square root ได้ไหม
ไม่ได้แอด
<laughs> ไม่ได้แล้วแหละ
หมดเวลาแล้วครับ โอ้เสียดายมากๆเลยนะครับข้อสุดท้ายสงสัยข้อนี้ยากจริงๆนะครับกับโจทย์ข้อนี้นะครับสามารถเริ่มต้นจากการเอา
อ๋อ ได้แล้ว
ลักกี้ได้ยัง
ได้แล้วครับ
ลักกี้ได้แล้วนะครับถ้าอย่างนั้นลักกี้ทำอย่างไรไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
5คูณ6ครับ
เอา5คูณ6ก่อนได้
30ครับ
30นะแล้วไงต่อครับ
30หาร2
30หารด้วย2ได้
15
15แล้วอย่างไรต่อครับ
15บวก9ได้24ครับ
15บวก9ได้24ถูกต้อง ยังไงก็แล้วแต่นะครับไปฝึกบ่อยๆนะครับฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็จะคิดเลขได้ไวขึ้นเองนะครับวันนี้ได้อะไรไปบ้างครับเริ่มต้นจากน้องกัจจังก่อนละกัน
วันนี้ได้เทคนิคในการ หาว่าเลขไหนหารด้วย2ลงตัว เลขไหนหารด้วย4ลงตัว แล้วก็เลขไหนหารด้วย8ลงตัวค่ะ
ได้วิธีลัดในการคิดการหาร2หาร4หาร8แล้วก็ มีความสนุกกับการเล่นเกมทั้งสองเกมเลย
เยี่ยมมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งน้องกัจจังและก็น้องลักกี้มากๆเลยนะครับพี่แม็กมีของขวัญสุดพิเศษนะเป็นเกมคณิตศาสตร์เท่ๆแบบนี้นะครับส่งให้น้องถึงบ้านรับไปเลย วันนี้นะครับต้องขอบคุณทั้งน้องกัจจังและก็น้องลักกี้มากๆเลยนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันใหม่นะ
ครับ
แต่ว่าความสนุกของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าน้องทางบ้านนะครับยังสามารถร่วมสนุกกันได้ต่อโดยเข้าไปร่วมสนุกกันได้ที่ Facebook Fanpage ThaiPBS Kids นะครับเรามีของรางวัลสุดพิเศษเป็นเกมคณิตศาสตร์สนุกๆเตรียมมาให้น้องๆเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับพบกับรายการคิดนิดได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 18:15 น.ทางช่อง ALTV หมายเลข 4 นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย